สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง CHATCHAI Official นะครับแล้วตอนนี้เราอยู่กันที่ episode ที่ สาม นะครับ กับ Mission of Two School นะครับ ก็คือเป็นภารกิจที่นะครับมาสมัคร สอบ นะครับ มาดูว่าเราอยู่กับใครบ้างท่าดานี่เลย สองสาว
อะไรถ่ายแล้ว
ใช่ มาดูกันว่าเราจะลงที่ไหนนะครับ เราจะประกาศก็คือตอนที่เราบรรจุได้นะครับผม และตอนนี้เราก็อยู่กับเพื่อนนะครับ ก็คือหมายถึงว่าไม่ได้ไม่ได้เจอกันนานมาก อันนี้เดี๋ยวเราค่อยไปเรียงลำดับภาพ ไม่ได้เจอกันนานมากเนาะ ก็จบมาตั้งแต่กี่ปีแล้ว จบกี่ปีแล้ว
โอ้ยสองปี
เนาะสองปีแล้ว ได้เวลากลับ ไปรับใช้ ชาติเนาะ ก็คือกลับไปเป็นคุณครูเนาะว่าที่คุณครูทั้งหลายล่ะ โอเคครับ มาดูกันว่า mission วันนี้เราจะสำเร็จหรือเปล่านะครับ และตอนนี้เรากำลังจะทำการ submit นะครับ ส่งข้อมูลแล้วก็
เราถูกอะเนาะ
จะสแกนเงิน โอเค เราตรวจประมาณ แปดร้อย รอบนะครับ นี่ตัวแม่ของเรา เดี๋ยวเราจะถามว่าเมื่อสองปีที่แล้วเขาเคยพูดอะไรไว้ มาดูว่าเขาจะกลับคำหรือเปล่า เบื้องหลังความสวยก็คือจะต้องเติมลิป สนับสนุนโดย สัสีปะ
ใช่สมุตโตะ
สมุตโตะ อันนี้ไม่ได้เป็นสปอนนะ ใช้ประจำ ใช้แล้วแบบทาปุ๊บ
ซองหนึ่งเนี่ยใช้ได้เกือบเป็นปีแล้วเนี่ย
ใช่ เพราะว่าใช้ทีละจุ่มเนาะ
จุ่มทีละนิด
โอเคเนาะ วันนี้ต้องขอบคุณพี่แตนด้วยในการ เอ่อ เครื่องอะไรนะ เครื่องมือ ไอ ที เนาะ ในการสมัครวันนี้เนาะ เดี๋ยวถ้าสมมติว่าซาดองโยได้ เอ่อ ลำดับที่หนึ่งเนาะ เดี๋ยวจะ จะเลือกโรงเรียนเพื่อที่จะให้แตนได้โรงเรียนที่ดี โอเค แล้วตอนนี้เราสัมภาษณ์น้องติ๋วเนาะ เราจะย้อนไปเมื่อสองปีที่แล้วไหม ปีที่แล้วหรือ
ปีที่แล้ว
ไม่ใช่
ปีที่แล้วปีก่อนมันไม่ได้เปิดสมัครเราจบปีก่อน
ใช่ไหม ไม่หมายถึงว่าเราจบมาใหม่ๆที่เราลงมาทำฟันอะแล้วเราก็พูดกันว่าติวจะสอบไหมติวบอกว่า
ไม่สอบ
ติวจะเป็นมาดามเนาะแล้วตอนนี้ล่ะ
สอบจ้ะ
เพราะอะไรแรงบันดาลใจที่ให้กลับมาสอบในครั้งนี้
ไม่รู้สิ
ไม่ได้สอบตามเพื่อนนะ
ไม่ ไม่เลย
ใช่ไหม แล้วก็เอ่อเนื้อหาที่จะสอบ ติวแบบเข้มไหม ล่าสุดจะสอบวิทยาศาสตร์แต่
สามสิบ สามสิบสามสิบเจ็ดสิบ
ซาดองอ่ะ จะสอบวิทย์ใช่ไหมแต่ว่า ไปติวเนื้อหาเคมี เลิศไหมล่ะ
อันนี้ไปติวเนื้อหาสังคม
ใช่ไหม ครูปฐมวัยเลย
ใช่แต่ลงวิทย์นะไปติวเนื้อหาสังคม
เออเนาะ ก็ ขอให้ได้เนาะขอให้โดนเนาะก็เจอกันวันที่แปดเราจะเดินทางวันไหนนะ
วันที่เจ็ด
วันที่เจ็ดเนาะ
เจ็ดเช้าวัน
มาลุ้นกันว่าเราจะไปโผล่ที่ไหนก็คือไม่สามารถที่จะบอกได้เพราะว่าการสอบครั้งนี้ค่อนข้างจะ private เนาะเพราะว่าไม่มีที่ยืนสำหรับคนแพ้เนาะใครจะได้เป็นควีนภาคโอเคก็ให้กำลังใจน้องติ๋วเนาะโอเค
อืม
ถัดมาน้องแตนเนาะ สอบครั้งนี้ครั้งที่เท่าไหร่แตนน่าจะ
คนที่สอง
หลายครั้งครั้งที่สองใช่ไหมครั้งแรกครูกทมติวก็สอบเหมือนกัน
ใช่
ครูกทมเนาะ แรงบันดาลใจในการสอบครั้งนี้คือยังไง นี่ก็ถามโอรู้ไหมว่าตอนแรกที่จะสอบไม่เคยรู้เรื่องรู้ราวว่าต้องวางแผนชีวิตยังไงจริยาบอกว่า เป้าหมายคือฉันต้องบรรจุให้ได้เพราะอะไรเพราะว่าเขาบอกว่าปีหลังๆอัตราการ
ครอบครัว ใช่ มัน
ใช่
จุน้อย
มีคนกระซิบบอกเราบอกบอกซาดองนะว่า เขาจะลดข้าราชการ
อืม
พวกข้าราชการปีหน้าหรือเปล่า
อายุน้อยๆตั้งแต่อายุน้อยๆแล้วไงอายุแก่ๆก็จะไปแล้ว
ใช่นั่นแหละเนาะ
เวลามาเกษียณแล้วเวลามาเกษียณก็จะคือ
เราพูดได้ไหม
พูดว่า
นี่เราพูดออกสื่อได้ไหม
ได้
ได้เนาะเออเนาะถ้าแบบผิดพลาดประการใดต้องขออภัยด้วยนะครับเพราะว่าเราเป็นเด็กน้อยมากๆน้องแตนเป็นยังไงบ้างสอบครั้งนี้เนื้อหา
ค่ะ
ให้ห้าสิบ
ติวเข้มไหม
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เลยเหรอ ติวละ
นะ
มึงเท่าไหร่ กูให้
สิบ
กูให้กู
ยี่สิบ
กูให้กูสิบเปอร์เซ็นต์พอ สิบเปอร์เซ็นต์สิบเปอร์เซ็นต์คือสิบเปอร์เซ็นต์คือได้แล้วนะเก้าสิบเปอร์เซ็นต์คือได้แล้วสิบเปอร์เซ็นต์คือแบบ
อ๋อ เปอร์เซ็นต์นี่คือไม่ได้
สิบเปอร์เซ็นต์คือลำดับสองสาม
อีโยสมัครเสร็จพอดี
แบตเบิด
แบตหมด
โอเคเนาะก็เจอกันเนาะวันที่เจ็ดเราจะเดินทางไปคนละที่เนาะเพราะว่าสอบคนละที่เนาะ
ใช่
ก็ให้กำลังใจทุกคนในการสอบก็ขอให้มงใครจะได้ลำดับก็ขอให้ขึ้นบัญชีทุกคนเนาะโอเคครับ สำหรับคลิปนี้นะครับต้องลาไปก่อนนะครับฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์นะครับ CHATCHAI Official ด้วยนะครับเราเจอกันใหม่